สวัสดีค่ะวันนี้คอยก็พามากินราเมงร้าน Sendai นะคะ อยู่ที่ทองหล่อต้นทองหล่อเลย ตรงทองหล่อซอย2นะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย และจานนี้ก็คือคารามิโซะชิโกกุค่ะ เผ็ดระดับ2นะคะ ที่นี่เขามีถึง3ระดับ แล้วก็เผ็ดมากๆ เพราะว่าเขาใช้พริกของไทยเรานี่เอง ดูสีสิโอ้โห
เผ็ดระดับ2
และเมนูนี้ก็คือหมี่เย็นนะคะ ชาชูให้เยอะมากๆ หมี่เย็นให้เยอะมากๆ และเส้นนี่เหนียวนุ่มโหอร่อยแบบกินกันเพลินๆ
ไปนู่นเลยนะ
แล้วกินเข้าไปได้ แล้วมาชิมชิโกกุราเมงกันบ้างค่ะ เผ็ดแบบสำลักอ่ะ